สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเช้านี้ที่นครพนมประจำวันพฤหัสบดีที่ 13 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 อยู่กับมุกสุพิศราค่ะคุณผู้ฟังคะเช้านี้ค่ะมุกจะมาขอเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะคะร่วมมือร่วมใจกันหยุดเผาแล้วก็แนะนำหลัก3เปลี่ยนค่ะเพื่อลดผลกระทบสิ่งแวดล้อมและเพื่อการเกษตรที่ยั่งยืนนะคะโดยเรื่องนี้นะคะนางสาวกันณฐาอภินนทนาเกษตรจังหวัดนครพนมค่ะได้เปิดเผยว่าสำนักงานเกษตรจังหวัดนครพนมเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรร่วมมือกันหยุดเผาในพื้นที่ทางการเกษตรเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมและส่งเสริมการเกษตรที่ยั่งยืนนะคะโดยปรับพฤติกรรมการทำเกษตรใน3แนวทางหลักที่จะช่วยลดการเผาในพื้นที่ทางการเกษตรได้อย่างมีประสิทธิภาพประกอบด้วยข้อแรกค่ะการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะหรือว่า Rehabit ซึ่งพี่น้องเกษตรกรควรปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการปลูกพืชชนิดเดิมแบบไม่เผาโดยการนำเครื่องจักรเข้ามาช่วยในการเก็บเกี่ยวและส่งเสริมการแปรรูปเพิ่มมูลค่าเศษวัสดุทางการเกษตรซึ่งก็จะช่วยลดการเผาได้อย่างยั่งยืนพร้อมทั้งช่วยเพิ่มรายได้จากการแปรรูปวัสดุเหล่านี้ด้วยค่ะเปลี่ยนที่2นะคะเปลี่ยนชนิดพืช Repeat with High Value Crop นั่นก็คือแนะนำให้พี่น้องเกษตรกรปรับเปลี่ยนชนิดพืชที่ปลูกบนพื้นที่สูงจากพืชไร่เป็นไม้ผลหรือว่าพืชเศรษฐกิจที่มีมูลค่าสูงค่ะไม่ว่าจะเป็นพวกกาแฟอะโวคาโดแมคคาเดเมียหรือว่าไม้โตเร็วนะคะรวมถึงการปลูกพืชในโรงเรือนก็จะสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้แก่เกษตรกรในระยะยาวค่ะและเปลี่ยนสุดท้ายนะคะเปลี่ยนเป็นพืชทางเลือกค่ะซึ่งสำหรับพื้นที่ราบหรือว่าพื้นที่นอกเขตชลประทานนะคะพี่น้องเกษตรกรนะคะควรเปลี่ยนพืชนาปังเป็นปลูกพืชทดแทนเช่นข้าวโพดหรือว่าพืชตระกูลถั่วก็จะสามารถทำให้ผลผลิตสูงแล้วก็ลดการเผาได้เป็นอย่างดีค่ะและนี่นะคะก็คือหลัก3เปลี่ยนที่ทางสำนักงานเกษตรจังหวัดนครพนมได้เชิญชวนให้พี่น้องเกษตรกรทุกคนปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อการเกษตรอย่างยั่งยืนนะคะก็จะมีเปลี่ยนพฤติกรรมเปลี่ยนชนิดพืชและเปลี่ยนเป็นพืชทางเลือกค่ะถ้าหากพี่น้องเกษตรกรท่านไหนฝ่าฝืนนะคะเผาในพื้นที่นาของตัวเองก็จะมีโทษนะคะมีโทษปรับด้วยแล้วก็หากมีมาตรการช่วยเหลือจากภาครัฐก็จะไม่มีสิทธิ์ได้รับการช่วยเหลือค่ะยังไงนะคะก็ขอให้พี่น้องประชาชนทุกท่านงดเผาเศษวัสดุต่างๆรวมถึงการเผาเพื่อการเกษตรก็แนะนำเป็นการเพิ่มมูลค่าเศษวัสดุทางการเกษตรแล้วก็การจัดการขยะด้วยวิธีอื่นแทนการเผาค่ะ ทางด้านจังหวัดนครพนมเองนะคะก็ได้มีการเตรียมกำลังเจ้าหน้าที่เครื่องมืออุปกรณ์เครื่องจักรเครื่องกลซึ่งก็ได้มีการประสานร่วมมือกันไม่ว่าจะเป็นทั้งฝ่ายทหารเององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จัดชุดเฝ้าระวังรวมถึงการตั้งจุดตรวจจุดสกัดเพื่อลาดตระเวนในการป้องปราบนะคะการลักลอบเผาซึ่งก็มุ่งเน้นการมีส่วนร่วมของชุมชนแล้วก็ประชาชนจิตอาสานะคะยังไงนะคะมุกก็ขอให้พี่น้องทุกท่านร่วมกันเป็นหูเป็นตาในการสอดส่องเฝ้าระวังการเผาก็ถ้าหากพบเห็นการเผานะคะก็สามารถแจ้งได้ที่สายด่วน1769หรือว่า191ได้ตลอด24ชั่วโมงเลยค่ะเอาล่ะค่ะวันนี้ก็หมดเวลาของรายการเช้านี้ที่นครพนมแล้วค่ะกลับมาติดตามรายการเช้านี้ที่นครพนมได้ใหม่ทุกเช้าเวลา 5:50 น.วันนี้มุกสุพิศราต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ